สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี อี Channel ค่ะ วันนี้อีทพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาทำลาบเนื้อขมๆนะคะ นี่ค่ะ อีทก็ได้ละเนื้อมาสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เนื้อสดมากค่ะ เป็นเนื้อสันค่ะ เป็นเนื้อสันค่ะ สดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หั่นหั่นหั่นก่อนนะคะ ส่วนประกอบของเราก็มีเนื้อนะคะ มีพริกผงค่ะ มีข้าวคั่วนะคะ ชูรสน้ำปลานะคะ แล้วใครชอบขมก็ใส่บีขมๆ หรือว่าขี้เพี้ยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะ มีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้สับง่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สับเลยค่ะทีนี้ สับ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 เลย วันนี้จะทำลาบขมๆค่ะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ บางท่านถ้าชอบเป็นชิ้นๆก็หั่นเป็นชิ้นๆได้นะคะ บางท่านก็ชอบเป็นแบบสับๆนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้อีจะทำเป็นสับๆค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่สับๆให้ละเอียดเลยนะคะ เนื้อของเราจะสดมากนะคะ นี่ค่ะ อีทได้เนื้อมาจากตลาดนะคะ สดๆเลยนะคะ นี่อีทก็จะสับสับสับให้ละเอียดก่อนนะคะ
ขาดแล้ว
เนื้อก็เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ต่อไปอีกก็จะมาโขลกพริกนะคะ พริกอีกก็คั่วเองหอมๆนะคะ โขลกเองใหม่ๆเลยนะคะ ข้าวคั่วก็คั่วเองหอมๆค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเช่นกันนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ลาบขมๆของเรานี่เอง ลาบสดๆนะคะ
คนกันเลย
ตำพริกไปก็ฉุนไปค่ะ หอมเหลือเกินพริก ต่อไปเราก็จะมานะคะ ได้นี่ค่ะ เลือดสดๆนะคะ ใส่เลือดลงไปก่อนนะคะ ใส่เลือดแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกตะกี้ค่ะ นี่ค่ะพริก อื้อหือ หอมมากเลย พริกคั่วใหม่ๆค่ะ นี่ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยนะคะ เลือดนี่แดงเลยทีเดียวค่ะ เนื้อก็สดค่ะ ต่อไปก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ข้าวคั่วนี่ก็คั่วเองค่ะ หอมๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ หอมหอมค่ะ แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ สะระแหน่นะคะ นี่ใส่ลงไปเลย อิทจะใส่ชูรสทีหลังนะคะ พอดีขั้นตอนนี้อิทลืมไปว่าลืมใส่ชูรส ใส่ชูรสตามใจชอบนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ หรือว่าน้ำปลาได้นะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ เลือดสดมาก เนื้อก็สดเลยทีเดียวค่ะ สั่งจองจากตลาดมาแบบสดๆเลยนะคะ ชิมแล้วก็เติมพริกลงไปหน่อยนึงค่ะ ยังไม่เผ็ดมาก เติมเลือด เติมพริกลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม นี่ค่ะ ลาบเลือดของอีทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ น่ากินเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้อีทก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง อีท อีท Channel ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ